เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ kitpvp นะก็เป็น minigame เปิดมาเจอชุดเพชรนะฮะดวงสวยชิบหาย โอ้โห I am sorry I am sorry อาจจะได้ยินเสียงตาแก่นะฮะหน้าบ้าน ก็ขออภัยด้วยนะเพราะตอนนี้แค่อยู่ตอนกลางวันนะฮะรำคาญมาก เปิดมาเจอชุด ชุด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  I am the pet pet อ่ะเรารอดนะมันไม่รอด ก็โชคดีเพื่อนเออเราเจอกันใหม่นะ <laughs> โอเคโชคดี โชคดีโชคดีไม่โกรธกันโอเค เดี๋ยวเราเดินเล่นหาชุดเพชรนะฮะ ชุดเพชรที่ไหนล่ะ นี่ไงนายนายคนนี้ครับผมนายคนนี้ครับผม เฮ้ยเขายืนนิ่งเว้ยเขายืนนิ่งเขายืนนิ่ง เฮ้ยยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่ง ดีมากอาจจะแหลกหรืออะไรสักอย่างนะคะแต่ก็ดีละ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  โอเคแบตเหลือน้อยกว่าสิบห้า โอ้ยตายอีกแล้ว กูใส่กับชนะ เราเชียวนะครับ เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะแนะนำนะฮะ ทับคิวตัวเองนะครับ อ่ะถ้าไม่ตายก็ออกเกมเลย โอเคนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันสวัสดีครับ อ้าวออกด้านนี้อีก